ชีวิตเคยพลาด แบงค์ แคลช หลงความดัง คิดได้ขอใช้ชีวิตติดดิน รวยแต่ขอพอเพียง ล่าสุดในโลกออนไลน์ต่างแชร์คลิปบทสัมภาษณ์ของหนุ่มแบงค์ที่ได้เปิดใจถึงเรื่องราวในอดีตผ่านทางรายการ ป๋าเต็ดทอล์ก มีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงประเด็นที่เคยเหลิงกับความดัง ยอมรับว่านิสัยเหล่านี้เริ่มซึมตามสถานการณ์ เช่นทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ กล้าพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า สุดท้ายเป็นดาบสองคม เพราะความเหลิงเริ่มเข้ามาในตัวมากขึ้น เหมือนกับว่าเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใบนี้ เพื่อนในวงก็ช่วยเตือน อดีตเคยคิดว่าตัวเองเป็นสตาร์เยอะเกินไป โทษคนอื่นมากกว่าตัวเอง วันไหนเล่นคอนเสิร์ตไม่สนุกก็โมโห sound monitor ก็อยู่หน้าเวทีไม่ดี มันทำให้มีผลต่อการร้อง เคยถึงขั้นเขวี้ยงไมค์ไม่พอใจก็โยนกีตาร์ การใส่หัวโขนเรารู้สึกว่ามันสวยงาม อยากจะใส่ไว้ตลอด แต่ลืมไปว่ามันหนัก แต่พอเราเริ่มถอดบทบาทนั้นได้ ลองทำงานเบื้องหลัง เป็นโปรดิวเซอร์ ทำหนัง ลงทุนต่างๆ จึงเริ่มเข้าใจทีมงานอื่นๆ ทุกขั้นตอนว่า บางทีมันมีเหตุผลที่ทำไม่ได้ ได้รู้แล้วว่าหน้างานมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด แสดงว่าที่ผ่านมาเราโง่เขลา วันนี้เราเข้าใจแล้ว แล้วก็รู้สึกสบายมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ